สวัสดีครับเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม นะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมก็จะมาจับเจ้าสามเขานะ แล้วก็จะมาบอกประโยชน์ทั้งหมดนะ โอเค
Wow.
ผมก็จะจับแบบไม่ธรรมดานะเพื่อน เพราะว่าผมจะใช้เป็นธนูธรรมดา
Hmm?
ก็จะมาบอกเทคนิคนะ การจับสามเข่านะเพื่อน สำหรับคนที่เล่นต้นเกมนะ ยังไม่มีของยังไม่มีสัตว์
Wow.
แต่อยากได้สามเข่าอย่างนี้มันจะจับยังไง โอเค เดี๋ยวผมมาจับให้ดูนะ ผมจะไม่ใช้ม้านะ ผมแค่เอาม้าเนี่ยไปหาน้องเฉยๆ
Okay.
ผมเคยเห็นน้องอยู่แถวนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะจับให้ดูนะ เจอเวลน้อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับให้ดูเฉยๆนะ
What?
เดี๋ยวมาดูเทคนิคกัน สมมติว่าผมใช้ชีวิตช่วงต้นเกมนะ มีแค่ธนูไม้ธรรมดา
Wow.
จะจับน้องยังไง โอเค เดี๋ยวหาน้องก่อน ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
Hmm?
นี่มีรังบีเวอร์นะ ก็ถือว่าดีนะ ทรัพยากรแถวนี้ถือว่าใช้ได้
Okay.
ไป เหมือนจะเจอน้องนะ เจอละ มองไม่เห็นนะ แล้วกูจะเข้าดงหญ้าทำเพื่อ โอเค เอาเรื่องนะ เวล95เพื่อน ใช้ได้ใช้ได้
Wow.
แต่มันอยู่กันหลายตัวนะ ทำไงดีอะเดี๋ยวผมจะล่อน้องนะ เดี๋ยวล่อน้องมาก่อน ให้มันแยกกลุ่มกัน คือเราต้องการตัวเดียวนะ 3ตัวนี่ไม่ไหวนะเพื่อนนะ คือน้องนี่ควิดกระจายนะ โอเค 3ตัวว่ะ คือเดี๋ยวล่อมาทีละตัวนะ คือมันจะตามเราแบบไม่นาน ตามแป๊บเดียว
What?
แล้วมันก็หยุด เห็นปะ มันก็จะหยุดแหละ อีกตัวหนึ่งหยุด อีกตัวหนึ่งวิ่งตามนะ เราก็ล่อนะ อุ้ย อันนี้70นะ อีกตัว95โอเค เราต้องการตัว95นะ ก็ดูได้เพื่อนเป็นแนวทางนะ จับสามเข่านี่ เพื่อนวิ่งรอบต้นไม้เลย ไปที่ต้นไม้เยอะๆเพราะน้องจะอ่อนไหวต่อต้นไม้นะ เฮ้ยแล้วไม่ร่วงด้วย คือน้องชนต้นไม้นี่ คือแบบยังไงอะเสียระบบนะ โอเคผมล่อมาแล้วตัวหนึ่ง แจ๋วเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่เห็นป่ะพอน้องเจอต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะ น้องจะกลับตัวลำบากหน่อยนี่ <laughs> เห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมจุกนะ หาต้นไม้จุกที่มันมีต้นไม้เยอะๆรับรองจับน้องได้แน่นอน
Yes!
ก็ยิงที่ลำตัวนะเพื่อนอย่าไปยิงหัวนะ หัวน้องจะกัน damage แล้วก็กันค่าสลบนะ
Wow.
ยิงลำตัวแล้วก็ขาเห็นป่ะเห็นป่ะ จุกรอบต้นไม้นะ นี่ก็อัดเข้าไปเอ้ยเกือบไปละ อัดเข้าไปข้างลำตัวนะ ป้าบนี่ โอเค เทคนิคง่ายๆนะเพื่อน ก็มีต้นไม้นะ แล้วก็มีธนู แล้วก็มี ลูกดอกยาสลบแค่นั้นเอง
Okay.
ถ้าไม่มี kibble ก็ใช้เป็นเบอร์รี่ก็ได้นะแต่ผมจะใช้เป็น kibble เขียวไง ผมต้องการน้องนะ น้องจะฟาร์มแทสได้โคตรดีเพื่อนบอกเลย เดี๋ยวมาบอกประโยชน์นะคลิปนี้คือครบจบวิธีการจับ แล้วก็อ่าน
Okay.
โอเค บางคนนี่จะงงนะว่าอ่านน้องอยู่เลเวลไหนอ่านน้องคืออันไหนนะ เดี๋ยวผมมาบอกนะ คือมันไม่ได้ใช้ชื่อตาม ตัวมันไง มันก็เลยหาไม่เจอไงเพื่อน
What?
เอ้ยมันใกล้แล้วนะ มันจะสลบแล้วนะ ถ้าเพื่อนยิงหัวนะ ชาติหนึ่งมันก็ไม่สลบเพื่อนต้องยิงที่ลำตัว ยิงที่ลำตัวเท่านั้นนะ ถ้าน้องลงน้ำอย่างนี้เพื่อนอย่าเพิ่งยิง ให้น้องขึ้นบกก่อน ถ้าน้องจมน้ำนี่ จบสิ้นเลยนะ เสียดายนะ เราอุตส่าห์ลงทุนลงแรงนะ โอเคน้องหนีนะ ก็ยิงไป โอเค ปาบ ก็โดนอยู่นะดอกสองดอก เรียบร้อยไปฝั่งโน้นแล้ว เดี๋ยวผมจะขี่ม้าตามไปนะ ก็คือภารกิจเราสำเร็จแล้วเราสามารถจับน้อง โดยที่ไม่ใช้ม้าได้แล้ว อันนี้น้องหนีแล้วนะคือน้องยอมแพ้เราแล้ว
What?
เราก็ได้เวลาเผด็จศึกนะ นี่ น้องยอมแพ้เราแล้ว คือจบการดวลนะผมต้องใช้ม้านะ ไม่งั้นตามไม่ทันเพื่อนไปไกลจัดเฮ้ย ดีนะเซียนอะ <laughs> เซียน โอเค นี่น้องอยู่นี่นะ สงบไวนะน้องสงบไวแป๊บเดียวก็สงบแล้ว เรียบร้อย เสด็จเตี้ยง
หืม
ข้างหน้าก็เป็นบ้านผมนะ ผมลืมเอาเบอร์รี่มาเฮ้ยไม่ใช่เบอร์รี่ดิลืมเอา kibble มา ถ้าเป็นเบอร์รี่นะเพื่อนคือใช้เบอร์รี่ม่วงนะ ถ้าจะใช้เบอร์รี่นะใช้สีม่วง ไม่งั้นเพื่อนก็เอาพวกแครอท พวกแครอทข้าวโพดมันอย่างเงี้ยเอามาได้นะ
Okay.
ก็ถือว่าใช้ได้ มาผมได้ไปเอามาแล้ว ประมาณ 5-6 อันนะ ก็น่าจะพอนะเพื่อน เพราะว่าน้องเป็นสัตว์ช่วง ต้นเกมนะ
Wow.
ไม่ได้อะไรมากมาย น้องกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคก็ตื่นแล้ว
Wow.
ประโยชน์ของน้องนี่ ต่อสู้ก็ดีฟาร์มก็ดี แต่จะเน้นไปทางฟาร์มนะ โอเคก็พิมพ์ตามผมไปนะเพื่อนนะ นี่อันนี้ ได้เลเวล16นะเพื่อนนะ craft ได้ในตัว
Okay.
ก็ใช้ทรัพยากรไม่เยอะนะ craft ได้ในตัวเลย โอเค ขาดไม้ว่ะ ผมขาดไม้นะกะไปละเชียร์ ไม่เป็นไรไม้เยอะนะเราอยู่ป่าเรดวูด
หืม
ปาบปาบ ก็ได้แหละ นี่ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผม พาไปดูประโยชน์นะ ว่าน้องมีประโยชน์ในด้านใดบ้างนะ ไป มาเพื่อนก็สไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นด้านบนนะ ทีหนึ่ง พอน้องชาร์จพลังได้ประมาณ10วิ เพื่อนก็สไลด์อีกทีหนึ่ง จะเป็นการควิดนะ
Wow.
ในการควิดนะเพื่อนถ้าฟาร์มธรรมดาแบบนี้จะได้แทนน้อยมากเห็นปะได้แค่300นะ
หืม
เดี๋ยวผมชาร์จแล้วก็ควิดนะ เดี๋ยวดูจะได้เท่าไหร่ วิ่งควิดอย่างนี้โอ้ 1,000 นะนี่เป็นพันเพื่อน แต่ถ้าตีธรรมดานี่ได้น้อยนะ โอเค เดี๋ยวดูนะเห็นปะได้น้อยนะ200เอง ก็ถือว่าน้อยควิดดีกว่านะควิดต้นไม้ รู้เรื่อง น้องก็ถือว่าฟาร์มเบอร์รี่ได้อยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่เพื่อน
Okay.
แต่จะเน้นไปพวกเบอร์รี่แดงนะ ฟ้า เหลืองอย่างเงี้ยเบอร์รี่ม่วงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เบอร์รี่ดำนี่หนักเลย
What?
ไม่ค่อยได้นะ แต่ก็ถือว่าแก้ขัดได้อยู่นะ ในการต่อสู้นะ น้องก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบ เข้าถึงตัวได้ยากอะ่ะ เห็นปะ งัดดูงัดดิ คือเป็นกลุ่มนะ คือกระเด็นแบบเป็นกลุ่มนะ นี่ ถ้าอัพ damage มาก็แรงมากเพื่อน แต่ผม เน้นเป็นน้ำหนักไง เพราะว่าจะเอาน้องมาฟาร์มแทส
Okay.
โอเค งัดไป เห็นปะเข้าถึงยากนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ตัวเล็ก คืองัดกระเด็นแบบนี้หมดนะ จะดู เห็นปะ ปับเรียบร้อย หลับนะ มาก่อนปิดคลิปนะ เดี๋ยวจัดการอันโลนะ อันโลจะมี buff ทีมนะเพื่อน คือมันจะอึด เห็นปะ ก็พยายามเอาหัวสู้นะ ใช้หัวใส่อย่างเดียว เพราะว่าหัวนี่จะกัน damage ได้โคตรเยอะเพื่อน
Wow.
นี่ ถ้ากัดตัวนี่เจ็บนะ ดีนะมันกัดหัวเราเรียบร้อย โอเค เพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่รู้เรื่อง